ครับผม วันนี้สิพามาเบิ่งตั๊กแตนครับ อันนี้อยู่ฟาร์มพี่ดำนะครับผม
ครับฟาร์มสมพรนะครับ ครับวันนี้พามาเบิ่งตั๊กแตนปาตังกานะครับปาตังกาหมูจีนนะครับนี่คือ สายพันธุ์นี่หนึ่งครับเลี้ยงง่ายสองไข่ดกครับนี่ครับบ่ตายจ้ากตัวครับนี่กำลังไข่ผู้ใดสนใจไข่หรือว่าสนใจ เป็นโตนะครับ สามารถสั่งได้ไข่นี่ถ้าเกิดเป็น สั่งผ่านทางหนองตกนะครับเนาะอันนี้เป็นร้านผมให้พิเศษนะครับ ขีดละ350 3ขีดพันครับ คันอยากได้โตก็สามารถสั่งได้ครับโตมันนี่ก็คือขีดละ40 บาท ครับขายถูกต่อท้องตลาดอยากให้พี่น้องได้เอาไปเลี้ยง ครับ คันอยากให้เป็นเงินนะครับคันอยากให้เป็นเงินก็ยังมาเช้านี้คนก็สั่งออเดอร์มาครับเฮ็ดน้องว่าท่านครับป่านนี้ยังว่าท่านได้เช้าเมื่อยอันนี้คือคอกแรกครับคอกนี้ประมาณ 6,000 ตัว มาเบิ่งคอกที่สองครับ นี่คือคอกที่สองอันนี้ก็กำลังไข่คือกัน นี่นะครับคอกนี้ประมาณ10,000 กว่าตัวครับว่าผมเอาลงอยู่ประมาณ3ขีด คอกนี้10,000 กว่าตัว ครับอยู่เต็มนะครับ นี่ก็กำลังตีไข่คือกัน ครับกันสำหรับ ท่านใดอยากเอาไปลองทอดนะครับไข่เต็มท้องครับรับประกันไข่เต็มท้อง ครับทอดแซ่บกรอบครับ มันพุ่นละครับตั๊กแตนปั้นนี่ครับหรือว่าท่านใดสนใจจะไปเลี้ยงก็มีไข่ให้คือกัน นะครับสำหรับผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงแต่ว่าบ่อยากได้ไข่เอาโตของผมไปนี่สามารถเอาไปวางไข่ได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังไข่ผมจับตัว เป็นสายพันธุ์แม่ไข่ให้ไปเลยครับอันนี้คือขีดละ40คือครับคือก็ท้องตลาดอันนี้ให้สำหรับFC ของเสี่ยโฟก ครับนี่อีกคอกนึงกับคอกนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าโต นะครับคอกนี้ก็หมื่นคือกัน
โอ้ คุณนะครับมันแล่นออกมาเล่น
ครับคอกนี้เป็นหมื่นนะครับเบิ้งแล้วครับผมซับลา ซองกับบ่สอดครับหลายๆครับผู้ใดสนใจใครก็สามารถสั่งได้นะครับ3ขีดพันครับ3ขีดพันแถมให้อีกต่างหาก นี่ครับจับซับลาเดี๋ยวว่าเห็นกันหมดแล้วครับหลายๆ เห็นตายตั้งปีอะไรครับมันยังเห็นแบบ <laughs> นี่ครับ
ไอ้มันออกมาชมสวนแล้ว
มา นี่จับจน
โอ
ซองก็เห็นกันพอละ
้ ลายครับ มาครับมา
เป็นหมื่นๆตัว
เอาไป เป็นกับแก้มก็ดีเนาะครับผม
กับแก้มก็ดีครับโอ้เนี่ยครับกับแก้มชั้นยอด
แนว
นี่โตไข่ครับรับประกันเลยออกไปอย่างนี้ไข่เบิดสุโต บ่ไข่ตัวผู้ได้ครับตัวเมียนี่ไข่เบิ่ง <laughs> สังเกตเบิ่งตามจับคู่ครับนี่ครับเป็นหยังคือการรับประกันว่า เอาโตจากนี้ไปมันไข่นะครับเบิ่งครับจับคู่วัดเลยครับไข่เบิดสุโตนี่ครับเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับผมจะบอกวิธีการทำเงินแล้วก็วิธีการเลี้ยงแบบใดให้โตเร็วนะครับหลายๆคนเลี้ยงครับ บอกว่า35มื้อ40มื้อ มันยังสิผสมพันธุ์อยู่นี่25มื้อเลยครับ ปงปีกปงหยังเบิดล่ะครับเริ่มจับคู่จับหยัง ครับผมจะบอกวิธีเอาอาหารให้กินแบบใดเอาหญ้าแบบใด เอาให้กินช่วงใด มันยังสิใหญ่เร็วแล้วก็แข็งแรงออกไข่ไวออกไข่ดก นะครับไข่นี่ดกครับครับ ไข่นี่เก็บได้มือละเป็นโลพุ่นครับผู้ใดสั่ง3ขีดมือละโลครับ
หลายหลายครับ
3 ขีดพันคุ้มครับใครก็ไปซื้อขีดละพัน อยู่นี่ให้ไปเลย3ขีดพันครับส่งฟรี ในเขตร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ครับ
อืม คันสำหรับผู้สนใจสิเอาไปเลี้ยงนี่บอกได้บ่ครับว่าเราต้องเตรียมอิหยังไว้แหน่ครับ
หนึ่งครับก็คือเราต้องมีนี่ครับมีคอกนะครับเฮ็ดคอกไปเลย นะครับเฮ็ดคอกไปแบบนี้นะครับ ผู้ใดมีฝีมือทางการเย็บกะเย็บเองก็ได้เย็บเป็นตรงจังซี่แหละครับกันบ่มีกะ สั่งทางนี้ก็ได้ผมกะสั่งเขาคือกันครับนี่ครับนี่ตรงละ800นะครับตรงหนึ่งคอกหนึ่งคอกหนึ่ง800แต่ไม้นี่เฮ็ดเอาเอง นี่ครับซื้อมาตะไคร้
อืม ครับ
ครับทนครับบ่ขาดเฮ็ดไงก็บ่ขาด นี่ครับ อันนี้ก็ลง3ขีดลง3ขีด3ขีดนะครับเป็นหมื่นๆตัว ครับคุ้มครับ
อืม
ลงทุน1,000เดียวนี่ สามารถเฮ็ดเงินให้เฮานี่ได้หลักหมื่นนะครับ นี่ครับ คอกหนึ่งคอกหนึ่งกระเบื้องครับขายไข่ก็ได้ขายโตก็ได้ นะครับไข่นะครับมันก็ออกอยู่ประมาณ3เทื่อ4เทื่อพุ่นเด้ครับ อันนี้เก็บแล้วเก็บอีกเก็บบ่ทันได้เบิดอยู่ครับนี่ไปแล้วก็ยังสิเก็บอีกครับ3มื้อเก็บนะ นี่ครับ หลายครับ สั่งได้เลยครับสั่งผ่านทางเสี่ยโฟกกะสิได้ถูก สั่งผ่านผมกะสิได้ขีดละ400สั่งทางเสี่ยโฟกจะได้350 3ขีดพันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามาช่วยกันครับผมบัดนี้ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเบิ่ง
ครับ เดี๋ยวที่เอาไป
เลี้ยงเบิ่งเรือสิเอาไปทอดก็มาครับมีขายทั้งโตทั้งไข่ครับเลือกได้สั่งได้ครับผมพิกัดอยู่บ้านคำแขครับผมอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ทอดก็ได้
บ้านคำแค่มีแขตัวเหลืองๆใหญ่ๆครับผม
สั่งหลายสั่งเป็นพันส่งให้ฟรีครับ
ครับผมยอดพันขึ้นส่งให้ฟรีนะครับผม
ครับ 3ขีดครับ3ขีดพัน
3 ขีดพันโอเค จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมมีหยังก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ